สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางนะครับ ประตูหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ ไปที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวหรือว่า เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะ แล้วก็จะเดินไปร้านกาแฟเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็คือพอไปร้านกาแฟเสร็จปุ๊บเนี่ย คาดว่าจะไปซื้อของให้ปลานะ เพราะว่าต้นไม้ที่เคยซื้อมาให้ปลาตอนนี้ต้นไม้ตายหมดแล้วนะ ก็เหลือปลาอย่างเดียว ก็จะไปซื้ออุปกรณ์การเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปซื้อต้นไม้นั่งชิลๆที่ร้านกาแฟ หลังจากนั้นก็จะกลับมา เอ่อล้างตู้ปลาอะไรต่างๆนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีภารกิจประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะ ไปที่ เอ็ม อาร์ ที กัน ตอนนี้เรามีบัตรอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวสแกนเข้าไป แล้วก็ไป ห้าแยกลาดพร้าวกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีพหลโยธินแล้วนะครับ ก็เดินออกจากสถานีมาทางประตูสามนะทุกคน มันก็จะไป เอ่อเหมือนทางที่จะขึ้นด้านข้างกับสวนสมเด็จย่านะครับ หรือว่า จะ ไปทางเซ็นทรัลนั่นแหละ เดี๋ยวเราเดินออกไปแล้วก็ไปทางสวนจตุจักรนะครับ มันก็จะมีเป็นคาเฟ่ต่างๆอยู่แถวนั้นอยู่ เป็นคาเฟ่ริมถนน คาเฟ่ริมสวนอะไรเงี้ย หลายคาเฟ่อยู่นะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะไปคาเฟ่ไหน ตอนนี้ออกมาที่สถานีแล้วนี่ไงสวนสาธารณะ ชิลมากเลยทุกคน <laughs> ตรงประตู สามนะครับ ถ้าฝั่งด้านนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย ยูเนียนมอลล์นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ห้าแยกลาดพร้าว เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยเราจะไปทางนี้ ถ้าตรงไปด้านนี้ก็เป็น เซ็นทรัลนะครับ เนี่ยแต่ว่าเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปสวนจตุจักรนะครับ ตรงนี้ก็ มานั่งพักผ่อนชิวๆได้นะ คนก็มาพักผ่อนกันเยอะอยู่ คือถ้ามีเวลาเยอะๆก็เดี๋ยวจะพาไปตะเวนสวนสาธารณะต่างๆนะครับ นี่ดู สวยมาก บรรยากาศดีมาก คือตอนนี้ไม่รู้จะไปทันร้านแรกหรือเปล่านะ ร้านนั้นคือเขาบอกว่าเขาปิดบ่ายโมง ตอนนี้เที่ยงตรง <laughs> ตอนนี้เที่ยงตรงนะ แล้วร้านปิดบ่ายโมง แล้วคือเราต้องเดินจากตรงนี้ไปที่ร้านใช้ระยะเวลาแบบนิดนึงนะ เพราะว่าร้านเขาอยู่นู่นน่ะ ตรง สวนแบบ จตุจักรสวนรถไฟสวนสมเด็จย่านู่นน่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าไม่ทันก็ไปร้านอื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง น้องอยู่ไหนอะ เอาแล้วน้องก็หลบเรา น้อง น้องอายกล้อง น้องอายกล้อง เนี่ย ส่วนตัวนี้อยู่ข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานลอยเนี่ยทุกคนไป เนี่ย ก็กว่าจะมาถึง คือแบบทีแรกก็ กะว่าวันนี้แบบจะนอนเล่นอยู่ห้อง พักผ่อนก่อน แต่แบบมองหันไปแล้วเห็นปลาแบบปลาทำหน้าละห้อยเลย ไม่มีต้นไม้ให้ซุกหัวนอนแล้วปลาบอก เฮ้ย หลังจากที่เราข้ามสะพานลอยมาแล้วนะครับแล้วก็ข้ามถนนมาฝั่งด้านนี้เดี๋ยวเราจะ ไปคาเฟ่ คาเฟ่นี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าแบบ มันบรรยากาศดีนะมันจะเป็นคาเฟ่อยู่ในสวน คือเป็นแบบ คาเฟ่ที่ มีกาแฟแบบไม่กี่อย่างหรอกแต่คือเหมือนพอเราไปแล้วเราก็ไปนั่งชิลๆสบายอารมณ์อย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูดีกว่า จะอยู่ ใกล้ๆกับสวนรถไฟนะครับ นี่เดินมาด้านข้างกับปตทนะครับ โอ้ ก็คือจริงๆมันก็คือทางไปสวนรถไฟนั่นแหละแต่ว่ามาด้านข้างปตทแล้วก็เดินตรงไปนิดเดียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้ขออนุญาตใช้มือถือถ่ายนะครับ <laughs> มือถือ มันสะดวกดี ไม่ต้องพกอุปกรณ์เยอะแยะนะใช้มือถือเครื่องเดียวถ่ายเลยแต่ว่าภาพก็อาจจะไม่ได้ สวย หรือว่า ภาพอาจจะไม่ได้นิ่งเท่ากับกล้องนะ ก็จะมี การแบบสั่นบ้างอะไรบ้างนะ หรือบางที <laughs> อย่างกล้องเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเราถือ ถือเอียง กล้องมันก็จะปรับองศาให้เราแต่ว่าถ้ามือถือเนี่ยถือเอียงนะ มันก็ภาพก็จะเอียงไปเลย แต่ว่าก็ เพื่อความสะดวกและความรวดเร็ว โอ้เนี่ยว่าจะถึงแล้ว ก็คือ ถ้าพาถ่ายมาจากรถไฟฟ้าขนาดนี้ใครมาไม่ถูกนี่ตีขาเลยนะ <laughs> ต้องตีขาแล้ว นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วรถจอดเยอะมาก อ๋อนี่ไงสวนวชิระเบญจทัศ เดี๋ยวเราพาดูสะพานตรงนี้ก่อน สวนวชิระเบญจทัศหรือว่าสวนรถไฟนั่นเองนะครับ นี่ถนนจริงๆอ่ะถ้าใครมาตอนเย็นนะก็จะได้แบบวิวบรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็ ผู้พิการสามารถนำสุนัขนำทางที่มีใบรับรองเข้ามาใช้บริการในสวนสาธารณะแห่งนี้ได้กฎระเบียบการใช้สวนสาธารณะนะครับห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มสุราห้ามเล่นการพนันห้ามบินโดรนห้ามทำอนาจาร ดูเห็นไหม สวนรถไฟ บรรยากาศดีมาก ชิลมาก เนี่ย เราต้องมาตอนเย็น จริงๆอะเราต้องมาตอนเย็น แต่ว่าเรา คือจะมาทำเหมือนแบบหอบหอบหิ้วคอมพิวเตอร์มา เพื่อมาทำงานด้วยนะครับทุกคนก็เลยอาจจะต้องมาช่วงกลางวันนะ มาตอนเย็นเดี๋ยวทำงานไม่ทัน นี่เลย ชิลมาก เดี๋ยวเราเข้าไปคาเฟ่ดีกว่า คาเฟ่อยู่ตรงนั้น ที่นี่คือเขาเรียกว่าสวนโมกข์นะครับ ก็จะเป็นแบบคาเฟ่ ใน สวนสาธารณะสวยมาก บรรยากาศดีมากเลย ลงจากสะพาน ที่นี่มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลย เหมือนเป็น <laughs> โชว์รูมมอเตอร์ไซค์มือสองเลยเนี่ย มีร้านข้าวด้วยเดี๋ยวเรามากินข้าวร้านนี้ดีกว่านะ นี่นะ มีร้านข้าว น่ากิน นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็น พุทธทาส หอจดหมายเหตุ พุทธทาสอินทปัญโยนะครับ ที่เราจะมาในวันนี้ นี่เดินเข้าไปด้านใน เข้าไปได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลใจ <laughs> เขาเขาไม่ห้าม เขาไม่ห้าม เขาไม่จับนะทุกคน สามารถเข้าไปได้ แล้วก็เนี่ยคาเฟ่อยู่ตรงนี้ จริงๆคาเฟ่เนี้ยไม่มีที่นั่ง ดื่มกาแฟกาแฟไม่มีที่ถ่ายรูปอะไรแบบขนาดนั้นนะ แต่มันจะเป็นแบบคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับ สวนรถไฟ แล้วก็เป็น บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็เลยพาทุกคนมา นี่เลย ถึงแล้ว อู้นี่ไง ไปเนี่ยไม้ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลองเดินดูกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะ เนี่ยคาเฟ่เขาอยู่ด้านหลัง คาเฟ่ใจยินดี <laughs> คาเฟ่ใจยินดีนะครับ ก็ พุทธทาส สวยมาก ไป นู่น ชิลมากเลย <laughs> คือ คนคนคนขายกาแฟเตรียมแล้วเนี่ย เตรียมบอกว่าเดี๋ยวแอคเดี๋ยวแอครอกัน ก็คือ <laughs> เตรียมเข้ากล้องเต็มที่เลย โอ้ยดูบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ยังเดี๋ยวเรา พาเดินชม ดูบรรยากาศตรงนี้เขาก็จะมีแบบหลายอย่างเลยนะ ที่สำคัญคือคนขายเตรียมเตรียมตัวแล้วนะ เตรียมตัวจะออกกล้องแล้วนะ เราก็ลีลาแล้วก็ยังไม่ไปถ่าย <laughs> เรามาถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน อืมนี่ อู้วิวตรงนี้สวยเนาะ ฮะ โอ้ยเดี๋ยวดังนะ เนี่ยตอนนั้นที่เรามาเนี่ยก็คนก็จะแบบ มีพอสมควรแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับนี้วิวแบบบรรยากาศชิลๆเนี่ยเรา ต้องซื้อกาแฟซื้อกาแฟแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงนู้นเรามีร้านอาหารอะไรต่างๆตรงนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องลองเดิน เดินเที่ยวกัน เอ่อแถวๆนี้แหละหนึ่งวันนะว่าแบบ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง อ๋ออันนี้จะเป็นสโมสรธรรมทาน ห้องสมุดนะครับ อ๋อมันเป็นแบบห้องสมุด เข้าไปนั่งแบบศึกษาหาความรู้ต่างๆได้ อืม อ๋อนี่ไงเขาเข้าด้านนี้ หนังสือ อ๋อ มีเยอะเลยทุกคน นะ มานั่งอ่านหนังสือต่างๆได้เลย ที่นี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลย เห็นไหม เนี่ย หนังสือเยอะมากสามารถที่มานั่งพักผ่อนมานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานอะไรเงี้ยเย็นๆนะวิด้านนี้เขามีอันนี้ด้วย น่าจะเป็น เอ่อ หนังสือเนี่ยน่าจะเป็นแบบขายนะ สองร้อยห้าสิบ มีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างงี้ด้วย อุ้ยเสื้อสวยอยู่นะ เห็นไหม เสื้อดำ เบอร์ L สวนโมก อุ้ย ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเร็ว ช้อปปิ้งเสื้อผ้าเร็วนี่ อืมมีอย่างนี้ด้วย นี่มีเสื้อเสื้อเสื้อเขาเรียกอะไรอะ เสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรเนี่ยผ้า ผ้าถุงกลมสองร้อยยี่สิบผ้าถุงกลม สองร้อยยี่สิบเนี่ยมีเสื้ออย่างนี้ด้วยเนี่ย อืม เสื้อดำเก้าสิบปี เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเดินเดินชมบรรยากาศก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา ดู ตอนนี้ก็จะเป็นแบบจุดพักผ่อนนะครับ สามารถมา พักผ่อนต่างๆได้ด้านนี้ก็มี ลองไปเดินดู ก็คือยังไม่ไปร้านกาแฟเลย <laughs> ว่าจะมาแบบซื้อกาแฟแล้วก็มานั่งชิล อ๋อ เนี่ยส่วนมากคนที่ซื้อกาแฟเสร็จปุ๊บเขาก็จะมานั่งแถวนี้แหละ แก้วมุกดา อืม สบายสบายดีเนาะ นั่งแบบเงียบเงียบ เย็นเย็นสบายสบายอย่างเงี้ย ตรงนู้นตรงนู้นก็เหมือนเป็นร้าน ร้านกาแฟร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย เห็นไหมไกลๆตรงนั้นน่ะ ลองดูกัน ขอดูบรรยากาศกัน โอ้ บรรยากาศดีๆ ธรรมชาติ เนี่ยบางครั้งคือเอ่อเราอยู่ในตึกอยู่กับการเดินทางต่างๆเยอะนะครับบางครั้งถ้าแบบแค่ได้มานั่งดูบรรยากาศอย่างเงี้ยนั่งชิลๆนั่งแบบมอง เอ่อทะเลสาบนั่งมองต้นไม้เนี่ยมันก็มีความสุขแล้วนะก็ทำให้แบบ สดชื่นอะไรเงี้ยแล้วก็พร้อมไปทำงานในวันถัดไปได้นะครับ เนี่ยลมเย็นมากเลยทุกคน นั่งไปแล้วก็เออจะหลับแล้วมั้ง <laughs> อันนั้นร้านอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนจะเป็นร้านข้าวเนาะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราต้องมานั่งเอ่อมาปั่นจักรยานมาเล่นอะไรแถวนี้อีกนะ ดูสักก่อน อันนี้ก็ น่าจะเป็น บรรยากาศทั้งหมดแล้วแหละที่พามาชม หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไป ร้านคาเฟ่ดีกว่า เพื่อที่จะ ไปช้อปปิ้ง อืม นี่อันนี้อะไรอ่ะ ภาพ อ๋อมันจะมีภาพภาพแบบต่างๆด้วยตรงนี้ เนี่ยเรายังเรายังไม่ได้พาไปดูภาพตรงนี้ คืออันนี้เราอาจจะไม่ได้เน้น <laughs> เน้นกาแฟมากนะครับเพราะว่า เราจะพามาดูทั้ง เอ่อมาดื่มกาแฟด้วยแล้วก็มาดูสวนโมกข์ด้วย จำปีสีนวลอืมนี่ต้นจำปีสีนวล นี่เขามีแบบ เป็น ภาพต่างๆนะ อันนี้เป็นภาพการบูชาพระธาตุแสดงนางกษัตริย์ เอ่อปรับปลื้ม ปรับปลื้มอะไรเนี่ยปรับปลื้มจนสิ้นสติฟื้นและนำมาลาบูชาด้วยท่วงท่าต่างๆ อ๋อเนี่ยสวยงาม อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย นี่คือเอ่อเหมือนแบบข้อมูลต่างๆนะครับดูดิ ดู เหมือนเหมือนเหมือนในหนังเลย สวยมากเลยเนี่ย ถ้าใครมาก็ลองมาศึกษามาอ่านข้อมูลต่างๆได้นะครับอันนี้เป็นภาพตรัสรู้ใต้ต้นโพที่พุทธคยานะครับ เนี่ยเขาก็จะมียาวไปถึงนู่นเลย โอ้ด้านบนโอ้ยชั้นบนก็มีเดี๋ยวพาทุกคนไปดูดูชั้นบนกันดีกว่า กาแฟนี่ยังไม่ได้กินสักที <laughs> เดี๋ยวค่อยกินกาแฟแล้วกันพอกินกาแฟเสร็จปุ๊บก็จะนั่งพักตรงนี้แบบ อ๋อ นี่เลย โอ้ภาพสวยอะ อันนี้คือ ภาพเรือสำเภา บรรยากาศด้านบน เดี๋ยวลอง พาดูว่าเขามีอะไรบ้าง พื้นมันมาก เดิน เดินนี้เอียดเอียดเอียดกันเลยทีเดียว อุ้ยภาพสวย เห็นไหมเสียงรองเท้า คือ คือเราต้องถอดรองเท้าเดินเหรอ โอ้ ด้านบนก็มีเห็นไหม เดี๋ยว ต้องเดิน เดี๋ยว ขอถอดรองเท้าก่อนทุกคน มันมันเอียดเอียดเอียดอะ อ๋อนี่ อุ้ยด้านบนเป็นสวน นี่สวยมาก สวนสาธารณะ อยู่ชั้นสองนะครับ อ๋อ อุ้ยอันนี้ก็ อันนี้ก็สวยมากเลยด้วย โอ้ มันคือภาพอะไรอ่ะ ภาพ กาลจักรหรือภวจักรนะครับ ที่เห็นอยู่ อ๋อด้านนี้ก็มี สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้อันนี้ อันนี้แบบเหลืองทองอลาม อืมประมาณนี้ ดู ดูด้านใน อืมเขาก็ มีแบบเนี่ย นิพพานชิมลองนะครับนี่ห้องห้องนิทรรศการนิพพานชิมลอง อ๋อมีนิทรรศการเดี๋ยวเราลองดูพาเดินดูด้านนอกก่อนเนาะ พื้นพื้นแบบ สะอาดมาก อันนี้ด้านในนะครับ โอ้บรรยากาศดีเนาะ สวยอ่ะเขาทำสวยมากเลย พื้นแบบ <laughs> พื้นสะอาดมาก อ๋อนี่ไงที่เราเห็นจากตรงนู้น นี่อยู่ชั้นสองนะครับ บรรยากาศดีดี ชิลมากเลยทุกคนเนี่ย ด้านในก็คือ มานั่งทำงานอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามานะครับ เดินมาฝั่งนี้กัน อ๋อก็จะเป็นแบบนิทรรศการต่างๆสงบร่มเย็นและเป็นประโยชน์นะครับเป็นคำสอนเป็นสุภาษิตต่างๆนะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบหนังสือเป็นคำสอนสุภาษิตอะไรเงี้ย ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะครับ เราเห็นแบบวิวสวยมาก ตรงนั้นคือยูเนียนมอลล์ครับยูเนียนมอลล์เซ็นทรัล เอ่อ ห้าแยกลาดพร้าวก็อยู่ตรงข้างหน้าก็คือเดินมาจากห้าแยกลาดพร้าวหน่อยเดียวนะครับ ก็มาถึงที่นี่แหละนี่ ส่วนมากเขาจะมาทำสมาธิกันนะ มาเดินจงกรมมาแบบเอ่อนั่งพักผ่อนเงียบๆทำจิตใจให้สงบนะครับในสวนโมกข์นี่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างไปซื้อกาแฟกันเลย <laughs> หลังจากที่พาเดินแบบเดินวนไปเรื่อยๆพื้นพื้นสะอาดมาก คือแบบดังแอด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 ตลอด ตอนนี้เราก็มาด้านหน้ากันแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยนะคนเยอะไม่ไหว ร้านกาแฟใจยินดีนะครับเดี๋ยวเรา รอดูก่อนนะเดี๋ยวรอให้คนแบบน้อยๆลงก่อน แล้วค่อยไปซื้อ นี่นะครับ บรรยากาศ นี่ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับทุกคน สวัสดีครับอุ้ย <laughs> ได้นันคาเฟ่ เอ่อ เอา มัทฉะลาเต้ครับ บรรยากาศตอนประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะครับก็จะมีคนมาแบบเอ่อดื่มกาแฟอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับที่ร้านใจยินดีนะครับ อยู่ที่สวนโมกข์อะ ทำไมคนเยอะมากเลยวันนี้ปกติคือคนก็ไม่ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราลอง รอดูกันสั้นสั่งเป็นมัทฉะลาเต้ไปนะครับ นี่ เย็นสบายดี ชิวๆ นี่บรรยากาศแบบ คนก็เยอะอ๋อจริงๆอ่ะที่คนเยอะก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบพนักงานทางปตทนะก็จะมีพนักงานปตทแถวๆเนี้ยออฟฟิศแถวๆเนี้ยเขาก็จะมาน่าจะมาช้อปปิ้งที่ร้านกาแฟนะ <laughs> มากินกินกาแฟมาดื่มกาแฟอะไรเงี้ยก็จะมี เอ่อเฉพาะแค่นี้นะครับที่ร้านก็คือพอซื้อเสร็จปุ๊บก็เอาไปนั่งกินแถวๆเนี้ยมันก็จะมีแบบโต๊ะด้านในอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ร้านเขาก็จะไม่มีแบบเป็นโต๊ะอะไรให้ขนาดนั้นนะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะอยู่ด้านนี้ นี่ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยนะครับ อ๋อ ก็จะเป็น มัทฉะลาเต้คุณซัน คืออ่า น้ำต่างๆของเขาก็อยู่ประมาณแบบ หลักห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับนี่เรียบร้อยได้มาหนึ่งแก้วชิวๆมัทฉะลาเต้ที่ร้าน คาเฟ่ใจยินดีใจยินดีเปิดประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับถ้าใครสนใจก็มาที่ สวนโมกข์ตรงนี้ได้นะครับ ของท่านพุทธทาสภิกขุ ให้ดูบรรยากาศชิลมากเดี๋ยวเรามาดื่มมัทฉะ ลาเต้กันนะครับที่นี่อันนี้ก็คือเรามานั่งอยู่ตรงสโมสรธรรมทานนะครับ สวนโมกข์ทุกที่พุทธทาสทุกคนอันนี้คือถ้าเรื่องเรื่องของแบบเครื่องดื่มเขาจะเป็นแบบยกดื่มนะเขาจะไม่มีเป็นหลอดให้นะครับก็คือประหยัดหลอดนะครับเพื่อ เอ่อเหมือนสิ่งแวดล้อมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นของ ประชาชนชาวไทยและทุกคนในโลกนะครับนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ดื่มเครื่องดื่มนั่งแบบพักผ่อนชิวๆเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน กลับออกไปด้านนอกนะเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าแบบมีร้าน รู้สึกว่าจะมีร้านข้าวอยู่ด้านหน้าเนี่ย คนก็จะมาต่อคิวซื้อกาแฟกันแบบเยอะแยะเลย ไปเดินดู ถ้าใครแบบใช้รถก็สามารถที่จะขับรถมาจอดที่นี่ได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีรถหรือว่าไม่ได้แบบสะดวกที่จะนำรถมาก็สามารถที่จะ มารถไฟฟ้าอย่างที่ซันพามาได้นะครับ ง่ายๆ ออกรถไฟฟ้า พหลโยธินประตูสามแล้วก็เดินข้ามสะพานแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆอยู่ข้างกับปตทนะครับ เนี่ยสะพานนี้คนจะชอบมาถ่ายรูปกัน มีร้านข้าวอยู่ตรงเนี้ย กินข้าวตรงนี้ดีกว่าไหม อืม อ๋อร้านข้าว เล็กๆอยู่ตรงนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่พามา ร้านกาแฟร้านคาเฟ่ในสวนโมกข์นะครับของสวนรถไฟนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองมาได้นะเปิดทุกวันนะประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมด เดี๋ยวก็จะเดิน กลับไปแล้วก็ข้ามไป ตรงบริเวณ นู่น ข้ามไปนู่นก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับยูเนียนมอลล์เดี๋ยวก็ไปไปนั่งเล่น นั่งชิวๆอยู่แถวนู้นดีกว่านะ ไปไป go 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 ไปหาข้าวกินไปนั่งพักผ่อนกันดีกว่า หลังจากเราเดินแล้วก็ ข้ามสะพานลอยมาเรียบร้อยนะครับก็เดินกลับมาทางเดิมของเรานะ <laughs> นกเยอะมาก นี่ แล้วก็มาจุดเดิม ด้านนี้ ถ้าไปด้านซ้ายมืออันนี้จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ถ้าไป ด้านหน้าของเรานี่คือ ยูเนียนมอลล์ แล้วก็ ตรง ข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินประตูสามนะครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดิน เล่นเล็กๆน้อยๆในสวน สวนเขาก็จะมีเยอะนะเหมือน มีที่นั่งพักผ่อนมี จุดนั่งชิวๆ อุ้ย น้อง เดี๋ยวให้ดูน้องใกล้ๆน้อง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 มืดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ โอ้ มาเจอบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนแบบเลื่อนเองนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดินไปทางนี้เดี๋ยวซันจะไป เดินยูเนียนมอลล์ก่อน นี่ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่พามาคาเฟ่แล้วก็ไปดูเอ่อสวนนะครับ ด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นสวนสมเด็จย่านะ อยู่ติดกับรถไฟฟ้าสถานีพหลโยธินประตูสามนะครับ อันนี้ก็ห้าแยกลาดพร้าว อันนี้เป็นสกายวอล์กเดินไป เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะครับ อีกประตูหนึ่งอยู่ฝั่งด้านนู้น อันนี้ก็ เดินไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวขอตัวเดิน ไปพักผ่อนก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ